สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำผิวหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ แล้วใครที่มีสิวเสี้ยน สิวอุดตัน หรือสิวหัวดำเยอะๆนะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาสอนขั้นตอนการทำความสะอาดผิวนะคะทำให้ผิวเราอะค่ะสะอาดแล้วก็รูขุมขนไม่อุดตันด้วยนะคะ พวกสิวเสี้ยนสิวหัวดำก็จะหมดไปนะคะ แล้วก็ผิวเราอะค่ะ จะเนียนเรียบแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกนะคะ เราจะใช้น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใช้น้ำตาลเพื่อเป็นสครับผิวนะคะ หรือใครจะใช้เป็นเกลือก็ได้นะคะ เกลือเม็ดเล็กๆก็ได้นะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกอีก 1 ช้อนชานะคะ เพื่อจะเป็นการให้ผิวเราเนียนนุ่มและก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งเราจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดาค่ะ เขาจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่บนผิวเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่ม แล้วก็ผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ นี่นะคะ เราคนให้เข้ากันนะคะ เขาจะเป็นเนื้อสครับแบบเนื้อครีมนะคะ คนให้ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้าแล้วก็เตรียมผิวกันนะคะ นี่นะคะเราได้สครับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ แม่นายแนะนำให้ทำเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ก็คือว่าก่อนนอนนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้พักผ่อนได้เต็มที่แล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะ เราล้างหน้าให้สะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถเอาตัวสครับนี้ค่ะ มาสครับผิวนะคะ ให้ทาบนผิวหน้าเราได้เลยนะคะ ตรงไหนที่แบบมีสิวเสี้ยนสิวอุดตันเยอะๆ ก็สามารถทาบริเวณนั้นได้เลยนะ แม่นายจะมีสิวเสี้ยน สิวหัวดำหรือว่าสิวอุดตันตรงที่ตรงปีกจมูกตรงจมูกค่อนข้างเยอะนะคะ แม่นายก็จะเน้นทาตรงบริเวณจมูกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีตรงสิวเสี้ยน สิวหัวดำหรือสิวอุดตันนะคะ มีตรงบริเวณหน้าผากตรงคางหรือว่ากรอบหน้านะคะ ก็สามารถเน้นทาตรงนั้นได้เลยนะคะ เราทาทิ้งไว้ประมาณสัก1 นาทีนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยขัดวนนะคะ เราใช้นิ้วมือค่ะ เราจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ เพื่อเป็นตัวขัดนะคะ ขัดวนเป็นรูปวงกลมนะคะ ให้เว้นรอบดวงตาไว้นะคะ ขัดวนๆอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะจะเป็นการทำความสะอาดรูขุมขนเรานะคะ แล้วก็ใครที่มีสิวหัวดำสิวอุดตันอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะช่วยทำให้ตัวหัวสิวอะค่ะ อ่อนและนิ่มลงนะคะ แล้วเวลาเราล้างหน้าหรือผลัดเซลล์ผิวบ่อยๆอะค่ะ ตัวสิวหัวดำหรือสิวอุดตันนะคะ เขาก็จะหลุดออกไปได้ง่ายขึ้นนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะมีเหมือนเม็ดสครับนะคะ กลิ้งบนผิวหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเม็ดน้ำตาลนะคะ เพราะว่าตัวน้ำตาลนะคะ เราจะใช้เป็นตัวแทนเม็ดสครับนะคะ แล้วก็ตัวน้ำตาลนะคะ เขาจะไม่บาดผิวเราด้วยนะคะเราขัดจุดละประมาณสัก 1-2 นาทีก็ได้นะคะ เขาจะทำให้หัวสิว สิวอุดตัน หรือสิวหัวดำอะค่ะ นิ่มตัวลงนะคะ แล้วก็เวลาเราล้างก็จะออก เวลาเราล้างอะค่ะ เขาก็จะหลุดออกง่ายขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาร์คทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 2 นาทีนะคะ ครบ 2 นาทีแล้วให้เพื่อนๆล้างออกด้วยตามปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะล้างออกด้วยโฟมหรือสบู่ได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้ผิวเราอะค่ะ อิ่มน้ำแล้วก็ผิวดูเงา ผิวดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะเดี๋ยวตามไปดูอันนี้นะคะ เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่าผิวหน้าเราอะค่ะ จะเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เพราะว่าเราได้ทำความสะอาดรูขุมขนเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนนะคะทำครั้งแรกอะค่ะ ตรงสิวหัวดำสิวเสี้ยน สิวอุดตันนะคะ ก็จะหลุดแล้วก็ลดลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะแต่ถ้าใครที่อยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการสครับผิวสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะสำหรับการบำรุงผิวให้ดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ผิวดูฉ่ำเงาแล้วก็วาวนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลว่านหางจระเข้สดก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ ตัวเจลว่านหางจระเข้นี้นะคะ จะทำให้ผิวเราอะค่ะเนียนนุ่มขึ้นนะคะ แล้วตัวเจลว่านหางจระเข้เขาอะค่ะ จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ตากแดดมาทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเจลว่านหางจระเข้นี้นะคะ เขาจะช่วยลดการอักเสบของผิวเราด้วยนะคะ แล้วเขายังช่วยเรื่องทำให้ผิวหน้าเราอะค่ะ ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วใครที่ใช้เป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำเนี้ยค่ะ ก็จะค่อยๆจางและลดลงนะคะ นี่นะคะหลังจากทาจะสังเกตได้ว่าผิวเราอะค่ะ จะเงาแล้วก็ผิวจะดูอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็รูขุมขนเราก็จะสะอาดขึ้นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปทดลองทำนะคะ ใครทำแล้วก็เห็นผลได้เป็นยังไงนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ร่างคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ